สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้อยู่หน้างานครับท่านผู้ชม วันนี้นายรักต้นไม้มาปลูกต้นไม้ นะครับ เราจะ เป็นโคกหนองนาครับท่านผู้ชมที่แปลงนี้นะครับ อยู่ในจังหวัด สุพรรณบุรีเนาะนะครับ พาท่านผู้ชมมาอยู่หน้างานให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ ว่านายรักต้นไม้มาปลูกต้นไม้นะครับ ให้กับ ลูกค้าแหละครับ ให้กับ แฟนคลับนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ของนายรักต้นไม้เนี่ยแหละครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกต้นไม้นะครับ อยากจะปลูกป่าเหมือน ท่านเจ้าของแปลงนี้นะครับ ก็ inbox มาหานายรักต้นไม้ได้นะครับ ตามเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็มาสอบถามรายละเอียดในการปลูกป่าปลูกต้นไม้ในช่วงโควิดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นายรักต้นไม้นะครับที่สำคัญนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู landscape ที่เป็นโคกหนองนาแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมซึ่งมี เขาเรียกว่า พื้นที่ดินดำน้ำชุ่มแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็น ดินตะกอนครับท่านผู้ชมที่ทำไมนายรักต้นไม้ถึงบอกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะข้าวนะครับ พันธุ์ดี ของประเทศเราเลยนะครับ แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่มีน้ำ ไหลมาบรรจบอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ไหลผ่าน ลงไปด้านด้านล่างนะครับ ที่กรุงเทพมหานครของเรานะครับ แล้วก็พื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การปลูกต้นไม้มากๆครับท่านผู้ชม ท่านเจ้าของ แปลงแห่งนี้ครับ มีไอเดียยังไงนะครับ มีแลนทำ landscape แบบไหนครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะพาท่านผู้ชมไปชมครับ นี่นะครับเป็น หน้างานที่นายรักต้นไม้ได้ลงพื้นที่ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่เรามาปลูกต้นไม้เศรษฐกิจในวันนี้นะครับ ให้กับ ท่านเจ้าของที่ มีจิต อันเป็นกุศลที่จะปลูกป่าเพิ่มเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ ประเทศของเราให้กับโลกใบนี้ของเราครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า แปลงที่เราปลูกอยู่เป็นภาพแบบไหนเนาะนะครับนายรักต้นไม้จะ สลับภาพนิ่งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมด้วย นะครับ แล้วก็นี้เป็น พื้นที่ดินที่ เราท่านเจ้าของที่มีการ ขุด ลอกคลองครับท่านผู้ชม ขุดลอกคลองออกแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้มีน้ำ เป็นคลองนะครับแล้วก็จะ เอาน้ำนี้มาให้ต้นไม้ได้ด้วยนะครับ ในช่วงแรกๆที่ต้นไม้ยังเล็กอยู่ครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะ ไม่ตัดต่อเยอะนะครับแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมเห็น landscape แห่งนี้ไปพร้อมๆกันเนาะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ภาพ landscape จริงๆนะครับว่า มีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนาะ ระยะในการปลูกครับท่านผู้ชมอยู่ที่ ระยะเท่าไหร่เราจะไปถามพี่จอยนะครับซึ่งพี่จอยมาอยู่หน้างานแล้วก็ได้มา ปลูกต้นไม้ให้กับ ท่านเจ้าของแปลงนี้นะครับ แล้วก็มีการเอาฟางครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะมา เป็นตัว คุมหน้าดินเพื่อที่จะไม่ให้วัชพืชเกิดในช่วงระยะ ปลูกต้นไม้ใหม่ๆนะครับ อันนี้มาพบกับพี่จอยนะครับพี่จอย ทำการรดน้ำอยู่ครับท่านผู้ชม พี่จอยรดน้ำทำไมเอ่ย ทำไมถึงได้รดน้ำที่ยังไม่มีต้นไม้
อ่า หน้าดินมันแข็งนะคะ เราต้องรดให้มันชุ่มก่อนก่อนที่จะเจาะ เพราะว่ามันเจาะไม่เข้าเลย มันเป็นดินดินเหนียวโคลนมัน
เป็นดินดำร่วนแล้วก็เหนียว
เป็นดิน อืม เราต้องรดให้มันชุ่มก่อนที่จะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมการที่เราจะมาปลูกต้นไม้ในแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับท่านผู้ชมที่
ทำการเจาะ ยากมาก
เรา ตอก หลักอยู่นี้เป็นระยะ
สี่คูณ คูณเท่าไหร่ อันนี้สี่คูณเมตรครึ่งค่ะ ตัวตัวตัวฟันปลาจะเมตร จะเมตรครึ่ง
ระยะจาก
อ่าเอา
ซ้ายครับท่านผู้ชมไปขวานั้นคือสี่เมตรนะครับ
สองสอง อ่าระยะฟันปลาคือสองเมตร
แล้วก็ ครับแล้ว ระยะ สับ ระหว่างต้นแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็จะมี อยู่ตรงกลางอีกนั้นหมายความว่าครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนาะนะครับหลักซ้าย สองหลักนั้นคือระยะห่างสองเมตร ครึ่งนะครับแล้วก็ จากซ้ายไปขวาก็คือ สี่เมตรนะครับ แล้วก็มี ต้นหนึ่งอยู่ตรงกลางนั้นก็คือสองเมตรครึ่งครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น ในสี่ ตารางเมตรนี้นะครับ จะมีห้าต้น นะครับ อันนี้คือ เป็น แปลงปลูกนะครับเป็นตาหมากฮอตนะครับ
ทำผสม
แล้วก็จะมีถนนผ่ากลางมาแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็ ทั้งสองข้างจะเหมือนกันครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ มีการลดน้ำก่อนนะครับพี่จอยจะลดน้ำแบบนี้ก่อนเพื่อที่ ดินที่นี่จะเป็นดินตะกอนครับอย่างที่นายรักต้นไม้ได้เกริ่นตั้งแต่ที่แรกนะครับแล้วก็มีความแข็งมากๆเราจะใช้เครื่องเจาะนะครับใช้ใช้ใช้สว่าน นะครับเป็นมอเตอร์นะครับเป็นเครื่องเจาะ เพราะว่าไม่สามารถขุดด้วยจอบนะครับแล้วก็ เราจะใส่อะไรบ้างนะครับในก้นหลุมนะครับเราจะไปติดตามชมกันทางโน้นนะครับ ครับท่านผู้ชมนายรักต้นไม้จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า เราปลูกยังไงเนาะในพื้นที่ที่มันเป็นดินตะกอนแล้วมันมีความแข็งที่ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เรา ใช้ เขาเรียกว่าใช้จอบนะครับขุดไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชมต้องใช้ ตัวเครื่องเจาะแบบนี้แหละครับในการ เป็นสว่านเจาะเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เราใส่รองหลุมนะครับด้วย สารโพลิเมอร์นะครับที่จะช่วยอุ้มน้ำนะครับอุ้มความชื้นให้กับต้นไม้ของเราเนาะนะครับใน ดินที่มันมีความแข็งมากๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมที่เป็นเจลอยู่นะครับเขาเรียกว่าสารโพลิเมอร์นะครับแล้วก็ใส่ ปุ๋ย นี่คือปุ๋ยคอกนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ปุ๋ยคอกแล้วก็ ใส่ ปุ๋ยตัวนี้นะครับใส่ปุ๋ย สูตร สิบห้าเข้าไปด้วยนะครับ หยิบมือหนึ่งนะครับ ในการรองก้นหลุมนะครับก็จะใส่โพลิเมอร์นะครับเยอะหน่อยครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะอุ้มน้ำให้กับต้นไม้ของเรานะครับนี่คือ แปลงที่เรามาปลูกนะครับในการ ใน จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ครับท่านผู้ชมนายรักต้นไม้จะ แผนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับแล้วก็ แปะ ตัว แผนที่นะครับที่ เราทำเป็น โคกหนองนาแห่งนี้นะครับแล้วก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเป็น อุโมงค์ต้นไม้แบบนี้นะครับในอนาคตข้างหน้า นายรักต้นไม้จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมเรื่อยๆนะครับว่า ต้นไม้ในแปลงแห่งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเป็น แปลง แรกในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ปลูก ป่าเศรษฐกิจใน พื้นที่นาแบบนี้นะครับแล้วก็ บนคันนาคันดินแบบนี้ครับท่านผู้ชมความกว้างสิบเมตรนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับปลูก มี ต้น แดง ต้นมะค่านะครับ แล้วก็ต้นยางนานะครับ ต้นประดู่ ต้นมะฮอกกานี ต้นอะไรบ้างครับพี่จอย
พยุงก็มีค่ะ
พะยุงก็มีเนาะนะครับ เรา แล้วก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจอื่นๆด้วยครับท่านผู้ชม landscape แห่งนี้จะเป็นแลนด์มาร์ค ให้กับ เกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจ ที่จะเรียนรู้ เกี่ยวกับป่า ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับชมนะครับ ก็ นายรักต้นไม้จะ ส่งพิกัดนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้มาติดตาม ในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ก็เราให้มาท่านผู้ชมมาดูใน สถานที่จริงนะครับ แล้วก็ ฝากท่านผู้ชมอีกนิดนึงนะครับ ท่านที่ใดที่ กำลังสนใจที่จะ ปลูกป่าอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ ทำเองนะครับ เรายินดีที่จะปลูกป่าให้ท่าน นะครับ ก็เอามาให้ท่านกับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ รับไว้เป็นพิจารณานะครับ ในการตัดสินใจที่จะปลูกป่า ร่วมไปกับเรานะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้กับท่านผู้ชมในด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วย เจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ